แรงมาก หยาบใส่อั้ม ท้าเอ ศุภชัยฟ้องลั่น สงกรานต์แมทยังจัดมาแล้ว ดราม่าเดือดมาก เอจัดการสักที แฟนคลับแห่คอมเมนต์ถล่ม หลังนางเอกซุปตาร์อั้มพัชราภา โพสต์ภาพนั่งเก๋ๆ เท่สุดๆ สวยสดใสแถมหน้าเด็กมาก จนเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับแห่ชม แต่ต้องกลายเป็นดราม่าขึ้นมาจนได้ เมื่อมีผู้ใช้ไอจีรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์สุดหยาบคาย อาทิ นั่งดีๆ อ้ำเหม็น จุดๆๆๆก็หมายความว่าอ้ำจุดๆๆๆไงครับ เท่าที่นับได้ แถมยังท้าทายด้วยถ้อยคำหยาบคาย พร้อมแท็กไอจีไปถึงเอ ศุภชัย เพื่อนรัก และผู้จัดการส่วนตัวอ้ำด้วยว่าฟ้องอีกล่ะ ฟ้องไปก็เท่านั้น คดีก็เงียบ จะฟ้องไปเพื่ออะไรไม่ทราบ ตำรวจเมืองไทย มันจับเป็นแต่แพะ คนมีอำนาจบารมี ยืนเป็นหมาหงอยหมด เอาลองดู ฟ้องมา แล้วมาดูความคืบหน้าคดี จัดให้หน่อยครับ คุณตุ๊ดถั่วดำ จุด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  แอท เอ underscore ศุภชัย นอกจากนั้นยังพาดพิงไปถึงสงกรานต์เตชะณรงค์และแมทภีรนีย์ด้วยว่าเห็นจุดจุดจุดแมทจุดจุดจุดสงกรานต์ไหมที่เป็นข่าวโดนผมจัด ทำไมมันไม่กล้าฟ้องล่ะ มันกลัวอะไร หรือเจอต่อเข้าจนกลายเป็นดราม่าหนัก ทั้งแฟนคลับและชาวเน็ตต่างเข้ามาถล่มผู้ใช้ไอจีดังกล่าวกันสุดเดือด เช่น อาทิถามจริง พ่อแม่เอาอะไรเลี้ยงมาถึงโตมาได้มีนิสัยแบบนี้ ถูกอบรมสั่งสอนมาด้วยวิธีไหน ถูกกดดันมากหรอ แล้วมาระบายกับคนอื่น เวรกรรมแท้ๆ ประสาทปะ พวกชอบดูถูกผู้หญิง ไม่รู้เคยมีคนอบรมมาบ้างหรือเปล่า ปากคุณมันพูดถึงผู้หญิงแบบนี้ได้ นี่ต้องเน่าขนาดไหน ถ้าวันนั้นมีจริง อย่าก้มกราบเท้าเขาแล้วร้องไห้ อ้างว่าพ่อแม่ป่วยล่ะ นิสัย แคปไว้ละ เตรียมขายบ้านขายที่ไว้เลยไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่ ปยอ แอท เอ underscore ศุภชัย พี่เอจัดการเลยค่ะ เป็นต้น